สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ฝนตกลมแฮงขนาดครับ กล้วยคอหักนะครับนี่ กล้วยค้ำไว้ก็บ่อยู่ครับ หักเบิดเลยครับนี่ ครับ เดี๋ยวนี้กำลังหน่วยกำลังงามๆเลยครับนี่ หน่วยกำลังงามๆเลยครับ หักเลยครับ เดี๋ยวมาตัดเพิ่นละครับ ตัดเพิ่นออกครับ ไปบ่มกินต่ออีกครับนะครับ เด้อ ครับ ครับ ขออนุญาตใส่มีดนะครับ เด้อ ขออนุญาตใส่มีดครับ พออยู่ในการประกอบทำคลิปนะครับ เด้อ ครับ ขออนุญาตครับ ครับ ตัดออกครับพี่น้องเฮาครับ ตัดออก ครับ ตัดเพิ่นออกก่อนครับ เพราะว่าเพิ่น นี่ครับ นะครับ เต็มเลยครับ หน่วยบ่ทันเต็มเลยครับ แต่ก็เพิ่นหักกันต้องตัดเพิ่นออกครับ ต้องแต่งกิ่งเพิ่นใหม่ แต่งงาเพิ่นใหม่นะครับ แต่งงาเพิ่นใหม่ ตัดแต่งงาเพิ่นใหม่ครับ ให้เพิ่นโป่งใหม่ครับ แต่ก็เป็นหยังครับ เฮาอันนี้ไว้หลายอยู่ครับ เฮาค้ำไว้หลายอยู่ครับ ตัวนี้อาจสิอ่อนแอในจักหน่อยหนึ่งครับ อ่อนแอในจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ เอาตัดออกสีได้พี่น้องเด้อครับ ตัดออกครับ วิธีการตัดก็ตัดเฉียงๆ สีเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเฉียงๆ สีครับ เพื่อให้น้ำฝนตกมา มันบ่ค้างครับ มันไหลหนีครับ ให้มันไหลหนีครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งหน่อมันครับ หน่อที่เฮาสิจ่งไว้ เอาหน่วยอีกต่อไปครับ เอากระถางปูนนี่ออกครับ ถางปูนออกครับ เราจะจ่งหน่อมันนะครับ จ่งหน่อมันนะครับ เอาไว้จ่งหน่อครับ ครับ เขาจะจ่งไว้สี่หน่อนะครับเด้อ ครับ พี่น้อง เขาจะจ่งหน่อไม้ไว้จักสี่หน่อครับ เพื่อจะเอาพันธุ์มันต่อไปครับ เพื่อจะไปขยายพันธุ์มันต่อไปครับ เพื่อออกหน่วยออกหวีอีกนะครับ ต้นที่เหลือจากสี่หน่อเขาก็จะตัดออกนะครับเด้อ ครับ เขาจะตัดหน่อเพิ่นออก เพื่อเป็นการตอนหน่อเพิ่นนะครับ มานะครับเด้อครับ สิพา นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัดออกด้วยครับเด้อ ตัดออกครับ ตัวที่มันเกินอยู่ฮะ เกินจำนวนมันนะครับ เกินจำนวนก็ตัดออกครับ นี่ครับ อร่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ สี่หน่อพอดีเลยครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆ ด้วยครับเด้อครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆ ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่ว่าไว้เบิ่งครับ นี่จงหน่อเขาจงไว้ครับ นี่หนึ่ง นี่ครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับ ตัวนี้สี่ครับ จงไว้สี่หน่อกับพอครับ จงไว้สี่หน่อกับพอละครับ เพื่อในการขยายพันธุ์ในการใส่ปลาตกเครืออีกต่อไปครับ เพื่อให้เพิ่นสมบูรณ์นะครับ ให้เพิ่นสมบูรณ์ครับ ครับ มีเรื่องเด็ดๆ ดีๆ นำเสนออีกนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ